กระเจี๊ยบเขียว อัศวินแก้ปวดท้อง โรคกระเพาะ พร้อมสรรพคุณอื่นๆอีกมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเรา ก็ขอนำสาระเพื่อสุขภาพมาฝากกันค่ะ กระเจี๊ยบเขียว ผักที่หั่นแล้วกลายเป็นดาวดวงน้อยๆ แต่มีประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะกับคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารหรือช่องท้องค่ะ ควรกินกระเจี๊ยบเขียวเป็นประจำ จะช่วยให้อาการของโรคนี้ดีขึ้นได้ค่ะ กระเจี๊ยบเขียว อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย ที่มีคุณค่าทางโภชนาการค่ะ ตัวอย่างเช่น คาร์โบไฮเดรต เส้นใยโปรตีน โฟเลต แคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม เหล็ก วิตามิน A วิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 และวิตามิน C ค่ะ อยู่ในปริมาณที่พอสมควร ด้วยแคลอรี่ที่ต่ำ และมีกากใยที่สูง ยังทำให้กระเจี๊ยบเป็นหนึ่งในพืชผักที่แนะนำสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะ ประโยชน์และสรรพคุณของกระเจี๊ยบเขียว คุณค่าทางโภชนาการของกระเจี๊ยบเขียว 100 กรัม เฉพาะฝักมีดังนี้ค่ะ พลังงาน 26 กิโลแคลอรี่ น้ำ 90.8 กรัม โปรตีน 1.5 กรัม ไขมัน 0.2 กรัม คาร์โบไฮเดรต 4.5 กรัม ไฟเบอร์ 4.2 กรัม แคลเซียม 11 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส 2 มิลลิกรัม เหล็ก 0.8 มิลลิกรัม เบต้าแคโรทีน 335 ไมโครกรัม วิตามิน A 56 ไมโครกรัม วิตามิน E 0.55 มิลลิกรัม วิตามิน C 14 มิลลิกรัมค่ะ ประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียวมีดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ช่วยลดน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน และคนที่กำลังควบคุมน้ำตาล และควบคุมน้ำหนักค่ะ ข้อที่ 2 ลดอาการท้องผูก เพราะมีเมือกช่วยให้อุจจาระอ่อนตัวขึ้น และยังมีใยอาหารที่ดีต่อการขับถ่ายค่ะ และข้อที่ 3 ลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย ข้อที่ 4 ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคกระเพาะอาหาร เยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบ และลำไส้อักเสบได้ค่ะ ข้อที่ 5 ใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหารอยู่แล้ว การทานกระเจี๊ยบเขียวพร้อมเมือกเหนียวๆใสๆ จะช่วยเข้าไปเคลือบแผลในกระเพาะอาหารได้ดีอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 6 ฝักกระเจี๊ยบต้มเกลืออ่อนๆ สามารถแก้อาการกรดไหลย้อนได้ค่ะ ข้อที่ 7 มีโฟเลตสูง ช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดง และเป็นสิ่งจำเป็นต่อพัฒนาการของลูกน้อยในครรภ์ ดังนั้นจึงเหมาะกับหญิงมีครรภ์ค่ะ ข้อที่ 8 บำรุงรักษาทางเดินปัสสาวะ และโรคเกี่ยวกับทางเพศค่ะ ข้อที่ 9 รักษาโรคพยาธิตัวจี๊ด เมื่อทานติดต่อกันประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ ข้อที่ 10 เพิ่มจำนวนแบคทีเรียมีประโยชน์ พรีไบโอติก เจริญเติบโตได้ดี ซึ่งช่วยลดแบคทีเรียชนิดไม่ดีในลำไส้ได้ค่ะ และข้อที่ 12 มีสารเพคตินมาก มีส่วนช่วยในการสมานแผลภายในของสตรีหลังการคลอดบุตรได้ค่ะ วิธีการทานกระเจี๊ยบเขียว สามารถหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ทานสดได้เลยค่ะ หรือจะนำไปประกอบอาหารกับเมนูอื่นๆ เช่น การนำไปย่างด้วยไฟอ่อนๆ หรือทานผสมกับน้ำผึ้ง น้ำมะนาว หรือไอศกรีมก็ได้เช่นกันค่ะ และนอกจากนี้ให้นำกระเจี๊ยบเขียวมาหั่นตากแดด พอแห้งแล้วให้บดให้ละเอียด จากนั้นตักผงกระเจี๊ยบเขียว 1 ช้อนโต๊ะ มาละลายด้วยน้ำต้มสุก นม น้ำผลไม้ หรืออาหารอ่อนๆ กินวันละ 3-4 ครั้งหลังอาหารค่ะ จะทำให้ได้รับสารอาหาร และมีประโยชน์อย่างครบถ้วนค่ะ ประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียว สรรพคุณไม่ได้มีดีแค่ความอร่อยค่ะ ถ้ารู้แบบนี้แล้ว ก็อย่าลืมหันมาทานกระเจี๊ยบเขียวกันเยอะๆด้วยค่ะ คุณจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงและสมบูรณ์อย่างเต็มที่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ